ยืนพายไปในนี้ยังใครได้คุณน่ะใครไปนั่งย่อไปยืนยังย่อเยอะโอ้โหตาย
จัดไปจัดไป
ออกอาออกอาออกมันย่อลงสักไซ
จัดไป
เอาน้ำไม่เข้ามาเร็วอะแท้
สบายดี มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่สองของการเดินทาง การเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางของการเดินทางของเราเท่านี้นั่นก็คือห้วยน้ำตกตาดน่าน ซึ่งเป็นน้ำตกตาดที่งามที่สุดอีกหม่องหนึ่งของประเทศลาวงามแท้ๆ แต่ไปได้ไปสัมผัสเนี่ยโอ้บอกให้เลยว่า หนาวสุดๆเลย ตอนนี้ข้าพเจ้าก็จัดแจงเรื่องบนอยู่บนนอนเหียบห้อยเนาะนอนข้างน้ำตกตาดเลย สวยงาม เจ้า แล้วก็นี่คือเต็นท์ของข้าพเจ้า เอาเขียวๆคู่ใจแล้วก็ของ โปไก่ นี่ของโปไก่ เต็นท์ของโปไก่ แล้วก็ยับมาหน่อยนึงของ บวี แล้วก็ของตันเป่าอยู่เทิง <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนว่ามื้อนี้เนาะ โปไก่เพิ่นมีอาหารแลง มีสิแม่นหยัง ไปเบิ่งกัน สวัสดีครับโปไก่ วันนี้มีอะไรทานครับ
วันนี้เชฟสมหวังกำลังโชว์เทคนิคการหุงข้าว
<laughs> หุงข้าว
เหนียวโดยไม่หม่าข้าว
โดยไม่หม่าข้าว
ยอดเลยครับ
มันจะได้กินบ่จะบ่มาขอ้ก่อนไอ้หวัง
โอ บ่ได้กินก็กินไปได้แล้วตัวเองเฮ็ดตัวเองทำเนาะ
ฮะ โธ
เพราะว่ามันบ่
่
มีกระบังไม้เด้ซะ
ย เจ้าก็มาหน่อยนึงก่อนก็บ่ได้บ่
มาจะไสเอามาอยู่ไสเอามาเอาอยู่ไสมามันสิมาเฮ็ดอยู่ไส
เอาเด้ตู้เย็นก็มีก็มาที่ตู้เย็นน่ะ
กระบังไม้กระบังเบาะก็บ่มีนี่โอ้ลำบากยากเย็นกันนี่
ห่าน ลำบากเฮ็ดตัวเองลำบากมันก็ลำบากตัวเนาะ
เอา
ยังกินมันยังแต่งกินมื้อนี่
ต้มน้ำมันเต็มกินแล้ว
ฮะ
ต้มน้ำ
นี่ต้มน้ำ
ไว้กิน
อ๋อต้มน้ำไปกิน
เจ้า
มีต้มส้มหมูอาหารเย็น
ฮะ
ต้มส้มหมู
ต้มส้มหมู
ต้มอย่างก็เชฟหวัง
ต้มส้มหมูคือว่าแหละ
ใส่ เปิดมึงด้วยเปิดด้วยเปิดด้วย
เด้
เปิดมึงดู
จ้าอี
โอ้ย ผักบักอึดบ่อยากเจ้าคือบอกใส่ผักน้ำแหน่ ฮะ ต้มหมูละล่ะผักกับบ่ใส่ไอ้หวังเอ้ย
ให้ค่อยเอาพักมาแต่ซื้อเด้ อพักมาที่ไสผักกูดบุแม่ขักเจ้าไปเอามากินจนหมดละให้ค่อยไปเอาใส่อีกห้าก็บ่มี
ห่าน ขันบ่มีแนวใส่กับผักมีดนี่เด้ใส่ไปโลดนี่นะ
โอ้ก็ลืมสนะผักข้ายัดเข้ามากันแล้วครับ
นี่น้องทรายเฮ็ดข่อยเมื่อคืนนี่นะอากลากเลยนะ
โอ้บ่เป็น
พี่เล็กหลาย
วันทะเลโบก
น้องชายเป็นแบบสิ
วันทะเลโบก
ตายแล
เออ้
วว่ะ
เป็นไงบ้างโปรเดินทางวันนี้ครับ
ก็วันนี้ ก็เพลียนิดนึงครับ เพราะว่ามันปีนข้ามหินเยอะ
ครับ
แต่โดยรวมแล้วถือว่าผมชอบบรรยากาศนะครับ แต่ว่าการล่องแต่ละแก่งเนี้ย
อืม
มันทำให้เกิดความท้าทายในช่วง จะบอกว่าในช่วงวัยรุ่นของผมตอนนี้ <laughs> เพราะการปีนในบางแก่งเราเรือข้ามไม่ได้นะครับต้องลาก
<laughs> ครับ อืม
เรือนะครับ ลากเรือแล้วก็ต้องแบกสัมภาระ
อืม
ย้ายมานะครับ
ครับ
ก็ใช้เรือต่อสองสามต่อ นะครับ
อืมครับครับ
แล้วก็บางช่วงต้องใช้เรือพายเอานะครับ
อืม
เพราะไม่มีเรือยนต์นะครับ
ครับ
เราก็ต้องตามสภาพที่เรามีครับ
อ๋อ
เพราะว่าสำคัญที่สุดคือเรื่องของธรรมชาตินะครับ อย่างอื่นมันเป็นองค์ประกอบที่ว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ
อ่า
ว่าเรามาเสพธรรมชาติกัน
ครับ
ครับ
เห็นว่าวันนี้ยกเครดิตให้กับพี่หวัง
ใช่ครับใช่ครับต้องปล่อยเชฟหวังเลยครับ
อ่า
เพราะว่า
<laughs>
เชฟหวังนี้เขา ควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดนะครับ
ครับ
เขาจะไม่ปล่อยให้เราขยับทำอะไรเลย
<laughs> แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาพลาดเนาะ
ใช่ครับเมื่อคืนเชฟหวังทิ้งเจ้านาย
พลาด <laughs>
โอ้เยี่ยมครับเยี่ยมครับสนุกมาก
ตายตาย อ่า ครับครับ สนับสนุนการเดินทางโดย